นี่กับสภาพบ้านประธานนะครับตลอดระยะเวลาที่น้ำท่วมนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับบ้านมานะครับบ้านประธานก็ไปกันนะครับนะแต่ว่านั่นแหละครับก็หัวใจนี่คือยังเป็นห่วงพี่น้องข้างนอกนะครับบ้านเองก็ไม่เนี่ยครับบ้านเองก็ยังเห็นเนี่ยนะครับ
เพราะว่าบ้าน
เพิ่งได้เริ่มตั้งวันนี้
ครับเพราะว่าเพราะว่าบ้านเองกันคือมันไม่เลือกเลยเลยที่จำเป็นต้องไปที่นู้นเพราะที่นู้นมันนักว่า
อ่านะครับแล้วก็ <laughs> แล้วก็ยังมีใจนะครับแต่จะหาของไปให้พี่น้องเลยนะครับนะนี่นะครับนี่คือความเสียสละนะครับของท่านประธานกลุ่มนะครับสุดยอดจริงๆนะครับถึงแต่เดี๋ยวเองก็เดี๋ยวนี้เก้าสามร้อยว่าโอ้เองนึงเดี๋ยวไปต่อลาวมาเอง
ไปกับไปไป
ไปลาวนะ
ไป
อันทำดีละพี่น้องก็ได้ยินเสียงนี้แล้วมาช่วยที่นะมาช่วยบ้านเองก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เบอร์
อ๋อ ไม่ต้องนะช่วย
กลับไม่ต้องไม่ต้องทำมาเองได้ทำมาเองได้ครับไม่ต้องมา
อันดีละนู่นๆกับมาเอง
ครับทำได้เลยครับทำมาเองได้ทำมาเองได้
นะครับนะอันดีละ
ไม่ต้องมากครับ
อ่านะครับเนี่ยโค้งนะครับนะโค้งมาเองที่ว่าไปเนี่ยนะครับป้าไปกี้กันรถแล้วหกหกเจ็ดเตียวแล้ว
หกหกหกเจ็ดเตียวเลยครับ
หกเจ็ดเตียวแล้วนะครับแต่ต้องป้าไปเลยนะครับนะ
ครับ ครับถือว่าบททดสอบอีกแบบนึงนะ
อันนี้ละกับผมนะไม่ปือแต่ว่าใจยังเข้มแข็งนะครับถ้าใจไม่เข้มแข็งไปช่วยพี่น้องไม่ได้นะครับนะนี่เพราะว่าก็มาเองนี่ทางบ้านเองทางบ้านมานะครับนี่นะครับบ้านติดกัน